หากจะทำอะไรก็ทำให้มันสบายสบาย ก็มันทำด้วยใจจะทำอะไรก็เป็นสุขใจ
Okay.
ไม่ต้องมีเรื่องราวที่มันซับซ้อนให้มันวุ่นวาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมสบายสบาย Channel ครับผมเช้านี้นะครับวันที่ 9 พฤษภาคม
ทำไปยิ้มไปหัวเราะไปจะเหนื่อยแค่ไหนก็ยังสบายหากจะทำอะไรก็ทำให้มันสบายสบาย
2564 นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมานะครับชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมหลังจากที่ได้มาหว่านข้าวนะครับในคลิปที่แล้วมื้อนี้นะครับจะพาพี่น้องมาเบิ่งว่าข้าวที่เฮาหว่านลงไปนั่นนะครับมีความ
ก็มันทำด้วยใจจะทำอะไรก็เป็นสุขใจ ไม่ต้องมีเรื่องราวที่มันซับซ้อนให้มันวุ่นวาย
เจริญเติบโตส่ำใดนะครับไปติดตามกันเลยครับ
ทำไปยิ้มไปหัวเราะไปจะเหนื่อยแค่ไหนก็ยังสบาย
นี่คือต้นข้าวนะครับพี่น้อง อายุ1สัปดาห์นะครับงามมาเด้นะครับจากเม็ด อันนี้เป็นหน้าวานนะครับมือเน้นวานตมนะครับวานตมก็คือว่า มีน้ำ เราบ่สามารถที่จะวานแห้งได้นะครับ แต่เราต้องแช่ข้าวปลูกก่อนเด้ครับเอาข้าวเปลือกเฮานี่ข้าวปลูกนี่ข้าวพันธุ์เฮานี่ ไปแช่ซะก่อนให้เพิ่นได้อิ่ม นะครับแช่น้ำซะก่อนแล้วก็เอาขึ้นมา มื้อนึงนะครับเราจังมาหว่านใส่ตมนะครับถ้าไฮ่นาไฮ่ใดที่แห้งอยู่แล้วก็บ่เป็นหยัง อันนี้คือวิธีการหว่านตมนะครับ หลังจากนั้นก็เป่งน้ำออกนะครับเนาะ กำลังขึ้นงามๆครับพี่น้อง คลิปนี้ขอถ่ายยาวๆจักหน่อยนะครับเนาะ ให้พี่น้องได้ปันพี่น้องนะครับผู้อยู่บ้าน ผู้บ่ได้อยู่บ้านนะครับผู้ที่อยู่ เมืองกรุงอยู่ในเมืองนะครับที่ช่วงนี้บ่สามารถที่จะ เดินทาง มาบ้านเฮาได้นะครับเนื่องจาก สถานการณ์ โรคระบาดนะครับกับอันโควิดนี่แหละครับ ไปไสมาไสก็ยากทำมาหากินก็ยากครับผมช่วงนี้นะครับอดทนต่อสู้กันเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นต้นแค่นะครับพี่น้อง แค่หน้านะครับดอกเพิ่นก็หลายอยู่นะครับ สำหรับผู้มักก็เอาไปลวกนะครับกินกับป่น กับแจ่วเพิ่นว่าไปดอกนะครับเนาะ บรรยากาศช่วงนี้ ให้พี่น้องได้ชมกันยาวๆเลยครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นต้นแค่หน้านะครับต้นนี้ โอ้ ต้นนี้ ดนนะครับผมเกิดมานะครับก็เห็นโหลด แต่ก่อนก็มีหลายต้นอยู่ก็มีหักมีโค่นไปตามอายุเนาะ อันนี้เป็นแคนาครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายไปฝากพี่น้องผู้อยู่ไกลนะครับ เบิ่งเอาบรรยากาศนะครับเด้อ อันนี้คือแคนานะครับแคนา ดอกแคนะครับก็เอา ไปลวกนะครับ มีรสชาติออกขมๆนิดนึงนะครับคือคนอีสานเฮานี่ อัน มักกินนะครับตัวนี้นะครับแซ่บอยู่ตัวนี้แซ่บอยู่แซ่บอยู่ มันจะออกคล้ายๆ ลิ้นฟ้านะครับถ้าใครยังบ่เคยกินนะครับ เวลาเราไปลวกแล้ว ปั้นน้ำออกจักหน่อย ต้นแคนานะครับ อันนี้เกิดแต่พร้อม เสร็จละผมเกิดมาผมก็เห็นโลดนะครับ 30-40 ปีก็ ผมว่าไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีตัวนี้ ครับพี่น้อง ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ เป็นหน้าอานะครับก็ เพิ่งว่านนะครับ ยังบ่เกิดนะครับว่านซ่าไปเนื่องจากว่าช่วงนั้นที่ผมมาว่านตัวนี้ หน้าฝั่งนี้น้ำพอกระเทินคือว่า น้ำพอได้เหนียวนะครับ มันบ่สามารถที่จะเอารถไถลงไปปั่นได้นะครับ ก็เลยต้องว่านที่หลัง นี่ว่านแบบนี้ก็ดีครับผมว่านผงนะครับว่านแห้งเขาเรียก แต่ว่าของผมนี่ว่านตม นะครับว่านตมนี่ก็ได้ผลดีคือกันครับผม ก็มื้อนี้ หาคนดำนายากครับผม คือว่าแต่ละเฮือนก็มีแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยครับบ่มีแรงงาน แล้วก็ อากาศนะครับ คือความร้อนของแดดนี่ แดดทุกมื้อนี่มันแดดแรงครับผมบ่สามารถที่จะ สู้ได้คือแต่ก่อนเด้อครับเพราะว่าต้นไม้เฮามันบ่ค่อยหลายคือแต่ก่อนโลกเฮาก็เปลี่ยนไปหลาย เพราะว่าโลกร้อนคือเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ให้ชมบรรยากาศยาวๆกันไปนะครับ อันนี้คือหน้าเขาใหญ่เขางั่นนะครับ หลังจากนี้วันที่ 20 กว่าๆนะครับก็ จะมาหว่านหน้า โน่นนะครับผม ตอนนั้นก็ประมาณ10 กว่าไร่ นะครับ ก็จะเป็นการ เสร็จสิ้นฤดูกาล เพาะปลูกนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการ ใส่ปุ๋ยนะครับ หลังจากฝนตกมาแล้วก็สิ ขังน้ำใส่แล้วก็ ใส่ปุ๋ย นะครับ ให้เพิ่น ต้นใหญ่ขึ้น เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทางโน้นครับผม เถียงนานะครับผม เดี๋ยวไปกันเลยครับ เริ่ม สิม่วนแล้วเนาะ
พ่อว่าไงพ่อพี่เหลือยังบ่หัวพ่อเป็นยังบ่เรียนได้พ่อ
ฮะ
เรียนเพื่อนแล้วพ่อ พ่อบ้องนี่พ่อ
สดชื่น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  ครับผมพี่น้องนะครับ หลังจากที่ไปเก็บผักบุ้งมานะครับเนาะแล้วก็พาพี่น้องในชมบรรยากาศนะครับเนาะ น้ำมือเสาทงไฮทงนาเฮานะครับ ก็ได้ ผักบุ้งนะครับหลายพอสมควร ก็เป็นความได้เปรียบของคนบ้านนอกนะครับ ที่ได้เปรียบคนในเมืองเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ว่ากันนะครับเนาะเนื่องจากว่าวิถีชีวิตคนเฮานะครับ มันแตกต่างกันไปบ่สามารถที่จะเอามานะครับ เปรียบเทียบกันได้ว่าแบบในเมืองดีกว่า หรือว่าแบบ อันอยู่ชนบทเฮาดีกว่านะครับเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าไผเกิดมาหม่องใด นะครับ ก็แล้วกันนะครับเนาะคือจั่งตัวผมนะครับ เกิดมาจาก ชนบทนะครับ ผม ก็มีที่มีทางนะครับ มีไร่มีนานะครับก็ได้เปรียบคนในเมืองเพิ่นแต่ว่าเรื่องความเขาเรียกว่า วิถีแบบในเมืองเฮาก็บ่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่อยู่ในเมืองนะครับเพิ่นก็มีวิถีชีวิตในการหาเงินที่อาจจะเก่งกว่าเฮาแต่เพิ่นก็สิบ่มีความอิสระคือเฮาปานใดนะครับ แต่ว่าก็ อยู่ไสก็แล้วแต่ครับผมจะอยู่วิถีชีวิตในชนบทนะครับ หรือว่าอยู่ในเมืองนะครับ ก็ขอให้มีความสุขครับผมสำหรับเช้านี้ก็นะครับ พบพ้อกับพี่น้องนะครับ เพียงส่ำนี้นะครับผมฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับสบายสบาย Channel นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและก็ขอขอบคุณครับ
หากจะทำ